คลื่นซัดร่างขึ้นมาบนหาดทรายขาวๆ รู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย นอกจากเศษซากเครื่องบินที่แตกกระจายรอบตัว วันแรกผ่านไปกับการสำรวจและหาแหล่งน้ำจืด โชคดีที่เจอลำธารเล็กๆ กลางป่า วันที่สองเริ่มสร้างที่พักง่ายๆ จากกิ่งไม้และใบปาล์มท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องหาอะไรกินแล้ว พยายามจุดไฟแต่ก็ล้มเหลว ไม่น่าเชื่อว่าการจุดไฟมันยากขนาดนี้ วันที่สามเจอผลไม้ป่ากินได้คล้ายมะม่วง รสชาติแปลกๆ แต่ก็พอประทังชีวิตไปได้ เริ่มรู้สึกท้อแท้ จะรอดไหมเนี่ยบ่นกับตัวเองเบาๆ วันที่สี่เริ่มดักจับปลาด้วยเศษผ้าจากเสื้อตัวเอง เอามาทำเป็นแห แล้วก็จับปลาได้จริงๆ วันนี้มีอาหารดีๆ กินแล้ว วันที่ห้าพายุเข้า ที่พักพังหมด ต้องหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ เปียกปอนไปทั้งตัว ฟ้าผ่าลงมาไกลๆ น่ากลัวสุดๆ วันที่ หก หลังพายุสงบ ออกสำรวจหาของที่พัดมากับพายุ เจอขวดแก้วมีกระดาษอยู่ข้างใน รีบเขียนข้อความขอความช่วยเหลือ ใส่ลงไป แล้วก็ขว้างขวดออกไปในทะเลสุดแรงเกิด วันที่ เจ็ด มองออกไปในทะเล เห็นเรือ โบกมือสุดชีวิต ตะโกนสุดเสียง ในที่สุดก็มีคนเห็น เกาะร้างแห่งนี้ไม่ได้กลืนกลินฉันไป ฉันรอดแล้ว